รถเข็นทำความสะอาดสำหรับแม่บ้านมืออาชีพ โครงสร้างพลาสติกไฟเบอร์เทค พลาสติกเกรดดี หนา เหนียว ยืดหยุ่นไม่แตกง่าย มาพร้อมที่แขวนถุงผ้าโดยเฉพาะ และฝาปิดสำหรับจัดเก็บอุปกรณ์หรือสิ่งที่สกปรก ถุงผ้าผลิตจาก พี วี ซี ล้างทำความสะอาดง่าย สามารถจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดได้อย่างครบครัน เช่น ป้ายเตือน ถังถูพื้น น้ำยาทำความสะอาด มีช่องสำหรับจัดเก็บไม้ม็อบ ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เคลื่อนย้ายสะดวกด้วยล้อด้านหลังขนาดใหญ่ หก นิ้ว และล้อด้านหน้าขนาด สาม นิ้ว ล้อไม่ทำให้พื้นเป็นรอย สามารถเข็นบนพรมได้ ทนแดดทนฝนล้อเปลี่ยนได้ และเมื่อล้อมีการชำรุดเราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ เหมาะสำหรับงานทำความสะอาดแบบมืออาชีพ แม่บ้านโรงแรม ร้านอาหาร และศูนย์แสดงสินค้า ขนาดของรถเข็น สูง เก้าสิบหก เซนติเมตร กว้าง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักรวม เก้า กิโล สามารถรับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล สินค้ามีพร้อมจัดส่ง ส่งมอบไว สามารถทำงานได้ต่อเนื่องไม่สะดุด Happy Move คนซื้อสะดวก คนทำงานสบาย ส่งฟรีเมื่อครบ สามพัน บาทในเขตกรุงเทพ ฟรี ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำในการใช้งานหรือการเลือกซื้อ สินค้ามีรับประกันภายใต้เงื่อนไขที่บริษัทกำหนด สินค้าพร้อมส่ง จัดส่งเร็วภายใน สองถึงสาม วันหลังสั่งซื้อ ไม่อยากพลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทางเรา สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Happy Move Thailand และเว็บไซต์ happy move online dot com นะคะ